ครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพอกับโควิดสะอาดคือเก้าด้วยครับกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงเช้าเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีฝนตกในหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักในบางหม่องบางบอนได้นะครับเนื่องจาก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้และก็ร่องมรสุมนะครับผ่านผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอยู่นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับบ้านเฮาครับมีฝนตกอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญอยู่วัดได้ หกสิบเก้าจุดสอง มิลลิเมตรนะครับศรีสะเกษ ยี่สิบหกจุดศูนย์ มิลลิเมตร บุรีรัมย์ ยี่สิบจุดเก้า มิลลิเมตร แล้วก็ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สิบหกจุดหนึ่ง มิลลิเมตรเลยครับ สำหรับวันนี้ตกการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอันเนื่องมาจากร่องมรสุมนะครับพัดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศเมียนมานะครับแล้วก็ประเทศไทยตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศลาวตอนบนและก็เวียดนามตอนบนนะครับซึ่งจะเห็นให้มื้อนี้ในมื้อนี้นะครับบ้านเฮาก็จะมีฝนตกได้อย่างหลวงหลายนะครับ แล้วก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ มีกำลังแรงขึ้นนะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยเห็นให้ในมื้อนี้บ้านเฮาก็จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องได้นะครับ จากภาพดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮามีเมฆเกือบเต็มท้องฟ้านะครับเมฆส่วนหลายตอนนี้ก็อยู่แถวจังหวัดอุบลราชธานีกับศรีสะเกษนะครับ สำหรับเมื่อนี้โอกาสเกิดฝนนะครับ จะมีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮานะครับฝนตกส่วนหลายก็จะอยู่แต่จังหวัดนครราชสีมานะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ทางจังหวัดร้อยเอ็ดยโสนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหลายที่สุดในมื้อนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาจะจะมีฟ้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักภายในบางหมองบางบอนนะครับฝนตกส่วนหลายก็จะอยู่ทั้งจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ยโสธรร้อยเอ็ดนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหลายที่สุดในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้และความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในมื้อนี้บ้านเฮาก็จะมีฝนตกได้อีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับถัดจากวันนี้บ้านเฮาก็ฝนก็สิค่อยๆลดลงนะครับแต่ในช่วงมื้อวันที่หกกรกฎาคมนะครับบ้านเฮาก็จะมีฝนหลายไม่เทื่อรับจังไรพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน